สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม บริษัท ดี ซี Consultant เสนอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทำดีที่พ่อทำนะครับ เป็นประจำช่วงบ่ายของวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้ เราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราที่จะมาบอกเล่าความประทับใจของเขาที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ แน่นอนแหละครับว่าพระองค์ท่านได้ทรงทำความดีไว้เป็นแบบอย่างให้กับเรามากมายหลายต่อหลายเรื่องด้วยกันนะครับ อย่างแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับ เขาเป็นคนที่มีความผูกพันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ และไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าการอ่านนี้มีส่วนเกี่ยวข้องจากแรงบันดาลใจที่เขาได้รับมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือเปล่า จะเป็นยังไงติดตามได้ในรายการทำดีที่พ่อทำวันนี้ครับ
การเรียนจบมันเพียงแค่สถานภาพทางสังคมที่เราแค่การันตีว่าเราบรรลุนิติภาวะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ตัวการันตีถึงคุณภาพชีวิตที่ถูกต้อง
อืม
บางทีแล้วการที่เรา ทำในสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นความดีอยู่ตั้งแต่เด็กนั่นอาจจะเป็นตัวการันตีถึงคุณภาพชีวิตที่ถูกต้องมากกว่าก็ได้
ร่วมทำความดีโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน แมกโนเลีย ผู้พัฒนาสังคมที่อยู่อาศัยคุณภาพ
Howdy Howdy
อ้าวสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเตอร์
ต้องทักแบบนี้หรือเปล่าครับ คุยกับคาวบอย
อ๋อ เอาใช่สไตล์นั้น
<laughs> แขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็คือฌอห์ณ จินดาโชตินั่นเองนะครับ น้องชายของพี่พลอยจินดาโชติ
<laughs> ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าล่าสุดมีหลานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับชื่อน้องเวลาเป็นหลานสาวครับ
หลานสาวแสดงค่วามยินดีด้วยนะครับ
ใช ขอบคุณมากครับผม
แล้วเมื่อไหร่ฌอห์ณจะมีลูกกับเขาบ้างอะ
อ๋อผมต้องถามว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนดีกว่าครับพี่
อ๋อหาหาแม่ของลูกก่อน
เออยังไม่ได้อะ
ก่อนที่จะมีลูกต้องหาแม่ก่อนนะ
ใช่ครับพี่
เนี่ยแหละครับฌอห์ณเป็นบุคคลหนึ่งที่รักการอ่าน ถ้าเกิดใครเป็นแฟนของฌอห์ณ หรือว่าติดตามรายการที่ฌอห์ณทำนะ
อืม อืม
คงจะทราบกันอยู่แล้วว่าถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับจะรู้ว่าฌอห์ณนี่ชอบมีคำคมเด็ดๆวลีเด็ดๆ
ครับ อืม
โพสต์ขึ้น ส่วนหนึ่งที่ได้รับอิทธิพลมาน่าจะได้มาจากการอ่าน
ใช่ครับ
มาเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
อ่าได้เลยครับ
ว่ามามันมีเรื่องราวมายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ได้ครับ
นั่งคุยกันดีกว่านะ
ได้ครับพี่เตอร์ อืม
จริงๆแล้วฌอห์ณเป็นคนชอบ อ่านหนังสือมากไหมครับ
คือมันเริ่มต้นจากคุณพ่อครับ คุณพ่อคุณปู่คุณปู่จะเป็นคนที่ชื่นชอบในประวัติศาสตร์มากก็เลยจะสอ้นคุณพ่อในเรื่องของวิชาประวัติศาสตร์คุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอ่านแต่เป็นคนชอบฟัง
โอ
ก็เลยอยากจะปลูกฝังลูกให้เหมือนคุณปู่ว่าจริงๆแล้วการเป็นคนที่อ่านหนังสือเป็นการเปิดโลกทัศน์ที่ดี
อืม
ฉะนั้นการอ่านหนังสือเล่มแรกของผมคือพงศาวดารประวัติศาสตร์ขอมเขมรก็อ่านหนังสือรู้สึกว่ายากที่สุดในชีวิตในการอ่านเพราะว่าการอ่านเนี้ยเป็นการเอาชนะใจตัวเองในการเรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่อยากเรียนรู้เลยประวัติศาสตร์เขมรเราเรียนไปทำไมก็ไม่รู้แต่มันเป็นข้อดีที่ว่าเราถูกบังคับแต่เราหลงรักไปกับมันเรารู้สึกเรามีระบบระเบียบมากกว่าเด็กคนอื่นนั่นคือข้อที่ดี
อืม อืมอย่างช่วงนี้ฌอห์ณอ่านอะไรอยู่ครับมีหนังสือที่อ่านอยู่ในช่วงนี้หรือว่าอ่านใน
อ๋อไม่
ในสมัยเด็กๆครับ
เล่มนี้นี่อ่านเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วครับ
อ๋อวันนี้ติดมาด้วย
ใช่คือคือเรารู้สึกว่านี่เป็นหนังสือที่ทุกปีต้องกลับมาอ่านช่วงวันพ่อ
อ่า
พอรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้ให้ให้แรงบันดาลใจหลายๆอย่างคือหนังสือเล่มนี้มันไม่ใช่หนังสือที่
อืม
เข้าใจยาก
ครับ
ชื่อเขาก็บอกแล้วนะครับพ่อสอนอ่าน พ่อสอนอ่านหมายถึงให้อ่านคำสอนของพ่อ อันนี้จะเป็นการรวบรวมพระบรมราโชวาทพระราชดำริอะไรต่างๆในโอกาสต่างๆงานรับปริญญา วันพ่อวันแม่ตอนนั้นท่านเคยสอนไว้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยการเรียนจบมันเป็นแค่สถานภาพทางสังคมที่เราแค่การันตีว่าเราบรรลุนิติภาวะหรือเรามีความเป็นผู้ใหญ่พอ
อืม หรือเรามี certificate ที่ทำให้หลายๆคนยอมรับอ่า
ใช่ ใช่แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ตัวการันตีถึงคุณภาพชีวิตที่ถูกต้อง บางทีแล้วการที่เรา ทำในสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นความดีอยู่ตั้งแต่เด็กนั่นอาจจะเป็นตัวการันตีถึงคุณภาพชีวิตที่ถูกต้องมากกว่าก็ได้
อืม
แล้วผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือคำสอนที่สามารถปรับใช้ได้จริง แล้วก็ปลูกฝังให้ผมเริ่มจากการอ่านแล้วก็เริ่มอยากมาเขียน
อืมไออย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าฌอห์ณชอบ ชอบเขียนคำคม
อืม
เขียนวลีเด็ดๆใน Instagram นะในทางกลับกันเนี่ยเรามักจะได้ยินพระบรมราโชวาท
อืม อืม
จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราซึ่ง บางครั้งก็ยาวบ้าง
อืม
บางครั้งก็สั้นมากแต่ไม่ว่าจะยาวหรือจะสั้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะแฝงไปด้วยความคิดที่ยาวกว่ามหาศาล
อืม
ถ้าสมมติว่าท่านพูดยาวก็จะมีความในต่อเนื่องที่ยิ่งยาว
ยาวอืม
ถ้าท่านพูดสั้นก็จะมีความในต่อเนื่องที่ ยาวแต่ว่าไม่ไม่ได้ยาวมากนัก
ครับ
ต่อเนื่องจากนั้นเนี่ยนะครับในพระบรมราโชวาทที่ท่านได้ ทรงบอก และคนนำมาไปใช้เป็นคำเขียนลงในหนังสือบ้างได้ยินจากสปอตโฆษณาในวิทยุบ้างหรือแม้กระทั่งทีวีเนี่ย
อืม
ชอบคำไหนมากที่สุดนอกจากเรื่องของการ รับปริญญา
ร่วมทำความดีโดย อิชิตันกรีนที อีซูซุ ดีแม็ก วีครอสใหม่
ไออย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าฌอห์ณชอบ ชอบเขียนคำคมเขียนวลีเด็ดๆใน Instagram นะในทางกลับกันเนี่ยเรามักจะได้ยินพระบรมราโชวาท
อืม อืม อืม
จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราซึ่ง บางครั้งก็ยาวบ้าง
อืม
บางครั้งก็สั้นมากแต่ไม่ว่าจะยาวหรือจะสั้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะแฝงไปด้วยความคิดที่ยาวกว่ามหาศาล
อืม
ถ้าสมมติว่าท่านพูดยาวก็จะมีความในต่อเนื่องที่ยิ่งยาว
ยาวอืม
ถ้าท่านพูดสั้นก็จะมีความในต่อเนื่องที่ ยาวแต่ว่าไม่ไม่ได้ยาวมากนัก
ครับ
ในพระบรมราโชวาทที่ท่านได้ ทรงบอก และคนนำมาไปใช้เป็นคำเขียนลงในหนังสือบ้างได้ยินจากสปอตโฆษณาในวิทยุบ้างหรือแม้กระทั่งทีวีเนี่ย
อืม
ชอบคำไหนมากที่สุดนอกจากเรื่องของการ รับปริญญา
คำพูดสั้นๆประโยคเดียวก็คือ แม่ของเรา เราพาท่านเดินเองได้ ทุกวันนี้มันเป็นคำพูดที่รู้สึกว่า เป็นคำพูดที่แสนปัตุชนมากคือ ราษฎรฟังแล้วเข้าใจโดยที่ไม่ต้องมาหานัยยะของเมสเสจคำนี้เลย และภาพมันจะชัดเจนว่าคือท่านกำลัง จูงมือหรือหอมแก้มสมเด็จย่าแล้วทำให้ผมกลับมาคิดว่าเออแล้วแม่ของเราล่ะ เราเคยทำอย่างนั้นบ้างไหม
อืม
มันเป็นคำพูดที่เด็กรุ่นใหม่ควรเอาไปใช้แล้วผมยังรู้สึกว่าใช้อยู่ทุกๆวัน เวลาเราเรากลับมาบ้านเรายังเรายังดูแลแม่ของเราดีหรือยังที่เราจะไปดูแลคนอื่น นะครับนั่นคือคำพูดที่ใช้ทุกวัน
อืม อืมอืม นั่นก็เป็นเรื่องราวส่วนหนึ่ง
อืม
ที่ฌอห์ณได้รับมา
ครับ
หรือว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับแต่เรื่องราวยังไม่ได้จบแต่เพียงแค่นี้อย่างแน่นอน
ครับ
เดี๋ยวจะให้ฌอห์ณได้เล่าเรื่องราวต่างๆฟังดูแล้วฌอห์ณน่าจะมีเรื่องราวเยอะวันนี้หมดเวลาของรายการทำดีที่พ่อทำในวันนี้แล้วนะครับเจอกันได้ใหม่ในเทปต่อไปผมกับฌอห์ณต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ พวกเรากำลังเป็นแรงผลักดันเป็นกลไกเฟืองชิ้นใหญ่ที่จะปกป้องพระองค์และแผ่นดินต่อไปท่านรักเราเราไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะรักท่านแค่ไหนคนดี แม้เราจะอยู่ไกลแค่ไหนเราจะรู้สึกได้ว่าเขาเป็นคนดี
ดีซี ชื่นชมทุกความดีครับ